นะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ ช่วงแบ่งปันพระเครื่องนะครับ อี พี หนึ่งเลยนะครับเพิ่งจะลองทำนะครับคอนเทนต์นี้ ก็ นี่ครับ มีพระที่เข้ามาวันนี้นะครับก็จะนำมาให้ดูนะครับให้สมาชิกดูก่อนเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญ รุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับนี่ รุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนี่ ลพบุรีนะครับก็เป็นพระสายเหนียวอีกเช่นกันนะครับนี่ องค์นี้เลี่ยมทองนะครับประมาณห้ากรัมนะนะครับทองประมาณห้ากรัมจานมือหลวงพ่อครบๆเลยนะจานมือมีครบเลยนะครับนี่นะจานมือรับประกันแท้นะครับ นี่ ด้านหลังนะครับสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้ใครติดใครสนใจนะครับ ทักมาหาผมได้เลยนะครับนี่นะ อ่าหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นพร้อมทองนะหลักหมื่นปลายๆนะครับ อ่าตัวเลขเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง คอนคอนคอนแทคไว้ให้นะครับอ่าช่องทางการติดต่อนี่ครับหลวงพ่อเพี้ยนเหรียญแรกนะครับอันนี้ ที่ได้เช่ามานะครับวันนี้อ่าเหรียญที่สองก็เป็นเหรียญนี้แล้วกัน นะครับ เหรียญที่สองนะครับก็จะเป็น เหรียญรวมพุทธคุณนะครับหลวงปู่หลิววัดระฆังทองนะครับองค์นี้โค้ดทองด้วยนะ นะครับมาพร้อมกับเลี่ยมทองแท้ฝังเพชรรอบเลยนะนี่นะครับ เหรียญรวมพุทธคุณเนื้อนวะโลหะนะครับนี่สีสวยเลยแท้ทันหลวงปู่หลิวนะ นะครับรุ่นนี้หลวงพ่อคูณร่วมปลุกเสกด้วยนะครับสำหรับ รวมพุทธคุณนี่นะครับ น่าใช้มากหยดเงินนะครับบนหัวนี่ เดี๋ยวลงจมูกให้ดูนะครับสวยไหม จมูกบนล่างเต็มเลยนะสวยเลยนะครับดูนะนี่ คดทองนะครับนิยมที่สุดนะครับ อ่า นี่ครับ ด้านหลังนี่สวยสวยคมนะครับสวยคม อ่าเรื่องแท้เก๊ไปดูคลิปนะครับน่าจะมีคลิปผมทำไว้แล้วแหละอันนี้มาขายเลยนะครับสนใจสอบถามได้ครับ ต่อมานะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับอันนี้เป็นโบสถ์ลั่นนะครับเป็นบล็อกอ่าก้อนเมฆอ่าน่าจะก้อนเมฆนะเดี๋ยวแป๊บนะครับ อ่าก้อนเมฆนะครับ อ่าก้อนเมฆ นะครับโบสถ์ลั่นนะไม่ใช่วัวลานนะครับเหรียญนี้โบสถ์ลั่นเลย นี่ครับโบสถ์ลั่นนะครับ นี่วิธีการดูก็นี่ครับดูถ้าดูง่ายๆเลยนะ นะครับหัวหอหีบนะครับต้องเป็นตัวกลมๆนะครับถ้าเป็นวงรีคือวัวลานนะครับนี่หอหีบ หอหีบหน้านะครับแล้วก็ หอหีบหลังนะครับนี่เป็นกลมๆนะครับหัวกลมนะ นะครับอันนี้ส่งขายนะครับอันนี้ปล่อยหมดนะนะครับ ก็ลองดูนะครับเดี๋ยวเพื่อลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับอันนี้ สวยๆเลยนะครับเลี่ยมทองมาพร้อมใช้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับอ่าหลวงพ่อท้วมนะครับ หลวงพ่อท้วมนะครับวัดเขาโบสถ์นะครับพระครูศิลวิมลนะครับ นี่หลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์นี้เป็นรุ่นสองนะครับเหรียญรุ่นสองเลี่ยมทองมาพร้อมใช้เลยนะ นะครับทองก็หนาอยู่นะครับนี่น่าใช้นะครับแบบนี้ นี่ครับ สนใจสอบถามได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆนะ ต่อมานะครับเหรียญหันข้างนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเลี่ยมทองนี่ปีสองห้านะครับ อันนี้เป็นบล็อกอะไรเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นบล็อกธรรมดานะครับไม่ใช่รางคู่นะครับอ่าก็ตามราคานะครับ ตามเขาเรียกว่าตามความนิยมนะอ่ะ สวยนะเดี๋ยวให้ดูครับ สุดนะครับ จมูกโด่งนะผิวเดิมนะครับเดิมๆประกันแท้เดิมนะครับ ประกันแท้ทุกเหรียญนะครับทุกองค์นะครับที่ว่าอยู่ใน ช่องผมนะครับนี่อ่าสวยเลยนะครับยันตะกร้อใหญ่นะครับสวยๆแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวให้ดูครับอ่าอันนี้ เหรียญหลวงอ่ารูปหล่อนะครับเนื้อเงินหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับเป็นรุ่นมหาลาภเก้าสิบนะครับอันนี้ปีห้าสามนี่พร้อมทองเหมือนกันนะครับ นี่พร้อมทองเหมือนกันน่าใช้มีเลขโค้ดนะครับหกสองแปดนะอันนี้รันรันเบอร์นะครับ นี่สวยๆนะราคาไม่แรงนะครับแบบนี้ไม่แพงนะครับมหาลาภเก้าสิบปีห้าสามเลี่ยมทองพร้อมใช้เลยนะครับ นี่อันนี้ที่ได้เช่านะครับก็แบ่งปันทุกองค์นะครับในไลฟ์นี่แบ่งปันทุกองค์นะ นี่อีกเหรียญนึงเป็นเหรียญเปลือยๆนะครับหลวงพ่อเวทวัดเดิมนะครับอันนี้นะรุ่นแรกนะครับ นี่ นะครับสวยงามนะครับ ก็ อ่ะ อันนี้รุ่นแรกสายเหนียวนะเมืองชุมพรเลยนะเป็นเหรียญหายากเหรียญหนึ่งเลยนะครับสร้างแค่ห้าร้อยนะครับสร้างแค่ห้าร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญ รุ่นแรกหลวงพ่อเวทวัดเดิมนะครับสร้างปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่หน้าพระก็ประมาณนี้วันนี้นะครับก็เดี๋ยวใครสนใจองค์ไหนนะครับ แคปหรือว่าโทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้คอนแทคไว้นะครับขอบคุณมากครับ